หน้าตาทุเรียนแบบนี้ขนาดเท่านี้ราคาเท่าไหร่ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อุ้ย สวัสดีเช้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ค่อยเช้าเท่าไหร่แล้วค่ะ วันพฤหัสที่ ที่สามใช่ไหม ที่สามมิถุนายนค่ะ เพิ่งเข้าบ้านมาค่ะไปหาหมอ โอ้ดูแขนแม่บ้าน <laughs> ยังอ้วนบึ้มเลย เห็นครัวรกๆแม่บ้านไหมคะ ไปดูผลเลือดมานะคะ เพื่อนๆก็เลย คุยกับคุณหมอเรื่องเอ่อโควิดวัคซีนนะคะ หมอที่ออสเตรเลียเขาแนะนำให้ฉีดนะคะเพื่อนๆ หมอเขาก็ฉีดนะ เขาก็บอกว่าฉันฉีดแล้วนะ ก็ มันก็จะมีปวดหัวครั่นเนื้อครั่นตัวนิดหน่อย ก็เลยแม่บ้านก็เริ่มต้องกลับมาคุยกับพ่อบ้านอีกว่าจะอะไรยังไง แต่พ่อบ้านไม่อยากฉีด แม่บ้านก็ไม่อยากฉีดเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็แล้วแต่การตัดสินใจของเรา เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าโควิดมันฮิตอีกทีนึงแล้วโอกาสที่เราจะรอดนะ ถ้าเราฉีดวัคซีนนะมันจะมีเยอะกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้แม่บ้านก็ต้องมา มาคิดไตร่ตรอง แล้วก็คุยกันกับพ่อบ้านดีๆก่อน ถึงจะไปฉีดค่ะ พอแม่บ้านไปหาหมอเสร็จนะคะ แม่บ้านก็เลย เอ่อไปเดินในห้างไปซื้อชุดนอนมาแล้วก็ ขับผ่านร้านไทยนะ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวลงไปซื้อปลาร้าดีกว่าปลาร้าหมดนะคะ ก็เลยแวะเข้าไปก็เลยได้นี้มาค่ะ นิ่งนิ่ง <laughs> ได้แบบมาแบบไม่ได้คาดคิดว่าจะได้นะคะ ก็คือ มันมีมันมีหมอนทองกับมันมีภูเขาไฟนะคะ แม่บ้านก็เลย เออจริงๆแล้วแม่บ้านไม่ใช่แฟน บิ๊กแฟนของทุเรียนนะคะ ไม่ได้ชอบมาก แต่ว่า พอมันถึงหน้าทุเรียนเนาะเราก็ดู YouTube คนเขาก็กินจัง เราก็อยากกินมั่งค่ะ ก็เลยไปซื้อมากล่องหนึ่ง ซื้อกล่องเดียวนะคะ ปกติแม่บ้านจะไม่ใช่แบบคนที่ชอบกินมากๆนะคะ เพื่อนๆก็คือ กินสักเม็ดสองเม็ดให้หายอยากก็พอค่ะ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นนี่ก็เหมือนอิ่มไปแล้วอะ เลือกที่แบบที่แข็งที่สุดนะคะ ไม่ได้แคร์ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เพราะว่าถามเขาว่าทุเรียนมาเมื่อไหร่เขาบอกว่าเอ่อภูภูเขาไฟมาเมื่อเช้า หมอนทองมาเมื่อวาน แต่ดูๆแล้วก็นิ่มพอกันนะคะ เราก็เลยเลือกเอาหมอนทองมานะคะ กะว่าเม็ดนี้จะแข็งที่สุดนะคะ เพื่อนๆ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่น่าจะโอเคอยู่ กล่องนี้นะคะ หมอนทองกล่องนี้กี่กรัม กรัม เอาห้าร้อยกรัมค่ะ ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนี่คือรวมอันนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> รวมไส้ท้องที่ขาวๆเนี่ยนะ จริงๆ ไอ้กล่องที่มันไส้น้อยๆก็มี แต่ว่าแม่บ้านดูแล้วไส้เละแล้วอะค่ะ แม่บ้านก็เลยไม่เอา ก็เลยเอากล่องนี้มานะคะ เนี่ยเขาก็จะแรปมาประมาณนี้ค่ะ กินทุเรียนเมืองนอกนะก็ต้องทำใจค่ะนี่ แล้วก็ใส่ผงกันชื้นมาให้เราด้วย ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ค่ะ ก็คือไม่รู้ว่าจะหวานไหม น่าจะหวานนะ หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้เลิศเลอ perfect กล่องนี้ราคา แน่ๆ สามสิบเก้าเหรียญค่ะ แพงมากปีนี้ปีที่แล้ว ยี่สิบแปด เหรียญ ยี่สิบเก้า เหรียญเองค่ะ ก็เนาะ ก็ดีเลยแหละที่คนที่ไม่ได้ชอบกินทุเรียนมากอย่างเราก็กินเม็ดสองเม็ดก็พอก็คือหายอยากข้ามปีค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาชิมทุเรียนกันนะคะว่า อันนี้เป็นของบริษัท ไทยฟิน ใช่หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ดูก่อน ดูกล่องเขา อันนี้เป็นไทยฟินนะคะ แต่มันน่าจะมีหลายบริษัทไหมเหมือนมีสองบริษัทหรือเปล่าแม่บ้านไม่แน่ใจนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ ถ้าใครอยากกินไปเลือกดูนะคะ ที่ร้านไทยบราวน์สเพนนะคะ แต่ว่าน่าจะมีทุกที่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ วันนี้วันที่สามนะคะ เพื่อนๆที่ร้านไทย ร้านไทยโกลเซอรี่นะคะ ที่บราวน์สเพลนนะคะ มีเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆชอบกินก็ไปเลือกดูนะคะ จริงๆแล้วแบบปวดแอบปวดหัวนิดหน่อยนะนี่กลิ่นมัน นี่ค่ะ นี่ <laughs> เอาขาวๆมาห่อไว้เฉยๆค่ะ ไส้ข้างในก็ยังนิ่มอยู่ดี นี่ดู แต่ก็ไม่ได้นิ่มจนกินไม่ได้นะคะ เพื่อนๆก็ยังมี เพราะว่าเขาติ๊กไว้ตรงหน้ากล่องเขาบอกว่า กรอบนะ แล้วก็ less sweet นะคะ ก็คือหวานน้อยเนาะ แต่พอตอนนี้มันก็ไม่กรอบแล้วล่ะค่ะ เพราะมันมันเดินทางมาถึงเรานี้มันก็ ออกจะ แฉะๆแล้วค่ะ สามสิบเก้าเหรียญโหดเอาการนะคะ ราคา สามสิบเก้าเหรียญตอนนี้มันคูณด้วย ยี่สิบสาม เนาะ ยี่สิบสาม กว่าๆค่ะ ชิมนะคะ หวานเป็นลมเลย ก็อร่อยดีค่ะ มันคงมาแบบแข็งปักนะคะ ตอนนี้มันก็พอได้อยู่นะ อืม พอได้อยู่ค่ะ พอได้อยู่ นี่ ถ้าใครชอบกินรีบไปเลือกเลยนะคะนี่ วันนี้แม่บ้านไปไม่มีคนแล้วก็ฝนตกหย่อยๆ ไม่มีคนในร้านไทยเลยค่ะ มีแม่บ้านคนเดียว <laughs> คนขายเขาก็บอกเลือกดูเลยค่ะ <laughs> ชอบแบบไหนเลือกเลย แบบถ้าคนเยอะๆเราก็เกรงใจเขานะคะ แต่นี่ไม่มีคนเราก็ค่อยๆเลือก อร่อยค่ะ อร่อย ทุเรียนแก่นะคะ เพื่อนๆไม่อ่อนค่ะ ถ้าใครอยากกินที่มันยังโอเคอยู่รีบไปนะคะ ถ้าทิ้งไว้หลายวันมันก็จะนิ่มเนาะ เราไม่ได้บอกว่าทุเรียนเขาไม่ดีนะคะ ทุเรียนเขาดีค่ะ แต่การขนส่งก็จะทำให้ทุเรียนมันสุกเนาะ รีบๆไปเลือกกัน ถ้าชอบกินนะคะนี่ ก็โอเคนะคะ ไม่ได้ผิดหวังค่ะ สามสิบเก้าเหรียญก็โอเค เราอยู่ต่างประเทศเนาะ สามสิบเก้าเหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ เอาตีไปสี่สิบ สี่สิบสองสี่เป็นแปด แปดร้อย สามสี่สิบสอง แปดร้อย เก้าร้อยยี่สิบบาท เก้าร้อยยี่สิบบาท สามเม็ดค่ะ โอเค <laughs> ก็โอเคค่ะ อร่อยอยู่ อืม ขอพา ติดฟัน อืม อร่อยค่ะ คอยดูลูกชายเดินออกมาแล้ว ตื่นมาแล้วจะบอกแม่กลิ่นอะไร นี่ค่ะ วันนี้พ่อบ้านไปออกไปทำงานแต่เช้าค่ะ พ่อบ้านไปซิดนีย์ค่ะ บินไปซิดนีย์ตั้งแต่เมื่อเช้า ตื่นตีสามครึ่งอะ คุณสามีค่ะ แม่บ้านไม่รู้เรื่องเลย ไม่ค้างด้วยนะคะ กลับ กลับคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มถึงบ้านอืม อร่อย เต็มปากเต็มคำ ไม่ได้คิดเลยนะเนี่ยว่าเช้านี้จะได้กินทุเรียนสด ไปหาหมอ แวะไปเจอทุเรียนพอดี อืม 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 โอ้ย ขอโทษค่ะ เหล็กดัดฟันเกี่ยว เกี่ยวกับพุงแก้ม อือหือ พอละ หายอยากแล้วปีนี้ค่ะ กินได้แค่นี้แหละแม่บ้าน โอ้ย ติดแขวพี่น้องทุเรียนติดแขว นี่ค่ะ เม็ดที่สอง เม็ดที่สองค่ะ อืม วันฝนตกตกก็ฟินอยู่นะ อืม อันนี้นิ่มนิดหน่อยค่ะ ไม่นิดหน่อยละนิ่มเลย แต่ก็โอเคยังไม่เป็นปลาร้าค่ะ ยังมีที่ กรอบๆเป็นบางส่วน แม่บ้านไปตรวจเลือดไปหาหมอ สามเดือนก่อน ไปตรวจเลือด ปกติดีทุกอย่าง แต่ว่าค่าตับสูง หมอก็เลยบอกว่า ไม่แน่ใจว่าทำไมมันมันสูงอย่างนี้ มันอาจจะเป็น เกี่ยวกับไทรอยด์หรือว่ามันเป็นวิตามินตัวไหนที่เรากินหรือเปล่า เดี๋ยว หมอก็เลยบอกว่าอีกสามเดือนให้ไปตรวจเลือดใหม่ พอครบสามเดือนแม่บ้านก็ไปตรวจเลือดใหม่ ไปอีกทีก็ปกติละค่ะ ก็คือ ค่าปกติแล้วไม่ได้เป็นอะไร หมอเลยบอกว่ามันอาจจะเป็นที่บางที เรากินยาบางตัวหรือว่าวิตามินบางตัวมันอาจจะมีผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปเช็คตอนนี้ก็ดีทุกอย่างสีดำหมดแล้วไม่มีสีแดงแล้ว <laughs> ก็สบายใจขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาลอง มาลองเม็ดนี้ค่ะ อันนี้เม็ดที่สามที่มันคนละภูกันนะคะ เม็ดนี้จะสีไม่ไม่เหลืองเท่าเม็ดแรกค่ะ เม็ดนี้ตอนเขาผ่าคงจะแบบแข็งโป๊กเลยอะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ เราจะรู้ได้เพราะว่าเขายังมีที่ขาวๆติดอยู่เยอะเลย ก็คือเขาเอาออกได้ไม่หมด ถ้าทุเรียนมันสุกมันจะร่อนๆตรงนี้เนาะ ร่อนๆหรือร่อนๆร่อนๆไม่แน่ใจค่ะ ภาษาไทยเริ่ม วิบัติแล้วแม่บ้านนะ นะคะ กินเม็ดนี้อร่อยไหมเดี๋ยวดูกัน เม็ดที่สามค่ะ เม็ดที่สาม อืม ทุเรียนแก่ค่ะ ยังได้ความกรอบอยู่ ใครที่ชอบกินกรอบ ความมันแบบ ฉ่ำๆมันก็จะไม่มีนะคะ แต่ว่ามันก็จะหวานมันแข็งๆค่ะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ อืม ก็โอเค แค่นี้ก็ดีแล้วอยู่ต่างประเทศมีให้กิน ดีแล้วค่ะ ได้อยู่นะดู กรอบอยู่นะคะ ได้อยู่ได้อยู่ กินเป็นเด็กเลย กินเละเลย อือหือ พอได้อยู่ค่ะ ได้ได้แข็งแข็ง <laughs> แข็งแข็งอันนี้อร่อยค่ะ เม็ดที่สามนี่เริ่มเริ่มจะฝืนแล้วนะคะ คืออิ่ม คือพอแล้วอ่ะ กลิ่นมันอ่ะ หมดเรียบร้อย สามเม็ด <laughs> กินทุเรียนเสร็จเดี๋ยวเอาชุดนอนมาอวดดีกว่าค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปซื้อ ร้านที่มันแพงอะไรนะคะ ซื้อตาม ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นบิ๊กซีโลตัสนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนดีกว่าว่าแม่บ้านไปซื้ออะไรมาเนี่ยค่ะที่ไปซื้อมาจากร้านไทย แม่บ้านซื้อเอาไปแกงนะคะเนี่ย ปลาร้าอันนี้เอาไปแกงค่ะ แพงค่ะเจ็ดเหรียญห้าสิบ ราคาของขึ้นเยอะมากเลย อันนี้ก็ห้าเหรียญห้าสิบแม่บ้านไม่เคยซื้อซอสหอยนางรมห้าเหรียญห้าสิบเลยค่ะแต่วันนี้ห้าเหรียญห้าสิบ แพง ซื้อมาไม่กี่อย่างค่ะนี่ไปซื้อจริงๆแล้วตั้งใจไปซื้อตัวนี้ค่ะ ชาชาตรามืออันนี้หกเหรียญเก้าสิบเซนต์ ไปไปแค่นี้ค่ะได้สามชิ้นที่ร้านไทยเพราะว่าแม่บ้านมีทุกอย่างแล้วเนาะแม่บ้านไปซื้อร้านเขมรมาค่ะ อันนี้ก็คือชุดนอนค่ะ ซื้อชุดนอน มันไม่เชิงชุดนอนหรอกค่ะชุดใส่เล่นอยู่บ้านนี่แหละ เนี่ยค่ะ ใส่แบบใส่หน้าหนาวอะค่ะ ใส่นอนใส่นั่ง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นคอแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ฮูดนะคะก็คือเป็นแบบเหมือนผ้าพันคอในตัวนะคะ อันนี้จะเป็นแสกค่ะแสกยาว แต่ก็ซื้อแบบนี้ก็ไม่เสร็จไม่สิ้นนะคะต้องไปไปหากางเกงมาใส่อีกเพราะว่าขามันหนาวเนาะหรือไม่ก็จะใส่ ใส่ซ็อกที่มันยาวๆถุงเท้ายาวๆดึงขึ้นมานะคะนี่ค่ะ แม่บ้านว่าผ้ามันนิ่มดีแล้วก็ถูกดีด้วยค่ะยี่สิบห้าเหรียญเอง เนี่ยชอบแม่บ้านชอบอะไร ชอบอะไรที่เป็นแสกๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซื้อซื้อกางเกงออกกำลังกายมาค่ะ เนี่ยค่ะ สีม่วง อันนี้มันลดราคาเพราะว่ามันหน้าหนาวเนาะเขาก็เลยเอาผ้าผ้าหน้าร้อนหน้า ออทัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาลดราคา อันนี้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่บ้านได้มาสิบห้าเหรียญค่ะ แม่บ้านว่าสีมันสวยเนาะ สีม่วงแม่บ้านก็เลยซื้อมาค่ะ แล้วก็เป็นเสื้อที่มันเข้าเซตกันค่ะ นี่ เสื้ออันนี้ตัวใหญ่มาก <laughs> แต่ว่าก็ มันเป็นไหล่แบบนี้ค่ะ มันไม่มีไหล่อะเนาะ มันก็เลยไม่มีผลว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ มันใส่พอมันใส่แล้วมันก็จะห้อยๆลงมาแบบนี้ก็จะพอดีเองค่ะ แม่บ้านก็ซื้อตัวนี้มาก็จะสั้นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณว่าใส่ออกกำลังกายแล้ว โชว์ก้นนิดหน่อย <laughs> พูดยังกับตัวเองออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าชอบใส่อะลูกชายชอบบ่นแม่ว่าทำไม you ชอบใส่ sportswear เพราะว่า you ไม่ออกกำลังกายเลย แต่แม่บ้านว่ามันสบายดีค่ะ แม่บ้านก็ใส่ เนี่ยค่ะ ก็ซื้อมาแค่นี้แหละ ไปแค่นี้แหละค่ะ ไปหาหมอเนาะ ซื้อแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันวันอยู่บ้านของแม่บ้านนะคะ แม่บ้านไม่ทำงานละ แม่บ้านทำแค่สามวัน อาทิตย์ละสามวันเอง semi retire แล้วค่ะ เตรียม retire แล้ว <laughs> จริงๆไม่ได้แก่พอจะ retire หรอกค่ะ แต่ว่า แม่บ้าน แม่บ้านบ่นเรื่องงานเนาะเดี๋ยวปวดนู่นปวดนี่เป็นนั่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยพ่อบ้านก็เลยแกคงรำคาญนะแกก็บอกว่า เลิกทำซะ แต่ว่าเราก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าเราจะเลิกทำแล้วก็เลยลดวันลงแค่สามวัน แต่ว่าก็โอเคแหละก็จะทำไปเรื่อยๆดูก่อนว่าถ้ามันไม่รู้สึก แย่หรือ bad หรืออะไรก็คงจะทำสามวันนี่แหละค่ะทำไปเรื่อยๆ เป็น เป็นเหมือน pocket money เนาะอย่างน้อยก็มีรายได้บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่ะเพื่อนๆแม่บ้านก็มานี่แหละค่ะ วันพฤหัสของแม่บ้านนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ทำงานก็ขอให้ enjoy your working day นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ทำงานก็ขอให้ happy happy ค่ะ have a good day นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ